สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับรุ่น Extimo นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อประมาณปี 16นะครับจะเข้า 17นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Extimo แท้นะครับเป็นล้อลายยอดนิยมของลูกค้านะครับที่ชอบหาล้อรุ่น Extimo ไปใส่รถนะครับตัวนี้เป็นล้อสภาพใหม่ๆเลย นะครับหายากแล้วนะสภาพแบบนี้นะครับตอนนี้เราเหลือชุดสุดท้ายแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อโตโยต้า นะครับมีสัญลักษณ์โตโยต้าแท้ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นิ้วออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับสวยงาม นะครับชัดเจนนะครับสเปคลูกล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ Camry แน่นอน นะครับมันคือ5รู114.3นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Toyota 5รูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Camry Vigo Revo Toyota Innova Estima Corolla Cross ใส่ได้หมด นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะสนใจสอบถามมาได้ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21นะครับหรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ